หงายมือไว้ที่หน้าตักเราจะใช้ลืมตาทำก่อนเพราะสามารถ นำไปใช้กับชีวิตประจำวันได้ตลอดชีวิต สูดลมหายใจยาวๆผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางหน้าอกบริเวณลิ้นปี่ช้าๆสูดลมหายใจยาวๆอีกครั้งหนึ่งช้าๆลึกๆ ผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางหน้าอกบริเวณลิ้นปี่ช้าๆยกมือขวาขึ้นมาสองนิ้วแตะไปที่กลางหน้าอกบริเวณลิ้นปี่คือฐานของจิต สังเกตความรู้สึกกลางหน้าอกบริเวณลิ้นปี่ไว้ จะมีความรู้สึกวุบ วุบ วุบอยู่ที่กลางหน้าอกบริเวณลิ้นปี่ จะมีความรู้สึก คล้ายๆหัวใจเต้น ให้เราเรียนรู้ว่าฐานของจิตอยู่ที่กลางหน้าอกบริเวณลิ้นปี่ เมื่อเรากลับมารู้สึกภายในไปเรื่อยๆเห็นจิตเกิดดับภายในไปเรื่อยๆเราจะเรียนรู้ว่าเวลาเราตึงที่หัว เวลาคิดนู่นคิดนี่ คิดเท่าไหร่ ก็ทุกข์เท่านั้น ฉะนั้นเมื่อเรากลับมารู้สึกที่กลางหน้าอกเราจะเรียนรู้ว่าอ๋อความคิดนี่แหละไม่เที่ยง เพราะสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์ย่อมไม่ควรยึดมั่นว่าเป็นของเรา จะมีความรู้สึก วุบ วุบ วุบอยู่ที่กลางหน้าอกบริเวณลิ้นปี่ สังเกตความรู้สึกกลางหน้าอกบริเวณลิ้นปี่ไปเรื่อยๆ เมื่อรู้จักฐานของจิตแล้ว ค่อยๆเอามือออกช้าๆกลางหน้าอกก็รู้สึกไว้ที่มือรู้สึกไป สังเกตความรู้สึกไปเรื่อยๆ